วาร์ปเก่งนางร้ายสุดแซ่บอุ้มท้อง 3 เดือน ล่าสุดโผล่เช็คอินอเมริกา ตื่นเต้นดีใจสุดๆสำหรับว่าที่คุณแม่สุดแซ่บไอซ์อภิษฎา ที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องกับสามีชาวฝรั่งเศส ตอนนี้อายุครรภ์กว่า 3 เดือน รู้เพศลูกแล้วเรียบร้อย หลังจากที่มั่นใจว่าสุขภาพ baby ตัวน้อยแข็งแรงปลอดภัยดีแล้วนี้สาวไอซ์ก็เริ่มกลับมาออกกำลังกายด้วยพิลาทิสเหมือนเดิมแต่ล่าสุดว่าที่คุณแม่คนสวยก็ว้าไปโผล่ไกลถึง LA ประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมอวดภาพสวยๆ กับแคปชั่นสุดฮาแปลเป็นไทยได้ว่า ฉันไปซันตาบาบาร่าเพลิดเพลินกับวิวมหาสมุทรแปซิฟิกที่ยอดเยี่ยม แต่ฉันได้รูปภาพจากห้องน้ำซึ่งแฟนๆ ต่างพากันเข้ามากดไลค์คอมเมนต์รัวๆ เป็นคุณแม่ที่ท้องสวยมากๆ แทบมองไม่ออกว่ามี baby อยู่ในนั้น